สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเดิน ดีแคทลอนกันนะคะ เราจะไปดูว่า ดีแคทลอนเขามีอะไรที่ดูน่าสนใจน่าซื้อบ้างนะคะ คือ ดีแคทลอนเนี่ย ถ้านึกถึงเกี่ยวกับการเล่นกีฬาออกกำลังกายจะต้องนึกถึง ดีแคทลอนเป็นอันดับแรกนะคะ คือเขาจะมีหมดทุกอย่าง อุปกรณ์เกี่ยวกับออกกำลังกายชุดออกกำลังกายไปถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับแคมปิ้งเต็นท์พวกหม้อพวกอะไรที่เกี่ยวกับแคมปิ้งเดินป่านะคะ มันจะมีทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปเช็คว่าใน ดีแคทลอนมีอะไรนะ เดี๋ยววันนี้ออยอาสาพาไปเช็คที่ ดีแคทลอนค่ะ
ที่นี่ก็จะมีเต็นท์ด้วยนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีเต็นท์ไซส์ใหญ่ อุ้ยมีเต็นท์เยอะมาก มีหลายไซส์นะคะ นี่ มีเต็นท์แล้วก็มีที่นอนยาง เราไม่เคยมีที่นอนยาง เราเป็นถุงนอน <laughs> มีเต็นท์แล้วก็นอนในถุงนอนนะคะ ส่วนเต็นท์นี่นะ เวลาพับเก็บมันก็จะพับเก็บในรูปทรงกระเป๋าแบบกลมแบบนั้นนะคะ พับเก็บง่าย กางก็กางง่าย ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เราอยากได้ที่นอนมากเลยอ่ะ เพราะว่าเรามีอ่ะมันเป็นถุง sleep sleep bag ทุกคนถุงเหมือนแบบเวลาที่แบบไปนอนแบบหนาวๆอากาศหนาวๆหิมะก็คือเข้าไปอยู่ในถุงนอนเลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะ เป็นโต๊ะเอาไว้ทานข้าวทำกับข้าว relax แล้วก็มีเปลวิคือวิเปลใหญ่มาก มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ แต่ว่าโต๊ะทรงนี้สวยอะ่ะ แต่เราว่ามันมันมันใหญ่ไปสำหรับสองคนนะ ราคาก็ราคานี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้ แต่ว่าอยากได้เตียงแบบอยากได้เตียงนอนแบบนั้นอะ เราก็อยากได้เปล ส่วนอันนี้ก็จะครบเซตเลยนะคะ เป็นแบบหลังคา เป็นหลังคา เป็นเต็นท์หลังคาเนาะ เวลาออกแคมปิ้งส่วนเต็นท์แบบที่เป็นหลังคาแบบนี้นะคะ ก็เห็นคนใช้เยอะนะทุกคน เห็นคนใช้เยอะนะ เวลาที่แบบที่ไปกางเต็นท์เนี่ยแบบเนี้ย เห็นคนใช้เยอะมาก นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผู้ชายนะคะ เป็นกางเกงลายทหาร กางเกงก็จะมีหลายไซส์ วันนี้เราก็จะมาดูกางเกงเหมือนกัน แต่เป็นกางเกงสำหรับการเดินป่านะ อาจจะมีหลายคนสงสัยว่า sleep bag เป็นแบบไหน คือเป็นแบบนี้นะคะ ทรงของออยคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ นี่มันจะเป็นแบบเป็นถุงนอน sleep bag แบบนี้ แบบกันหนาวได้ด้วย คือนอนแล้วแบบเราไม่ต้องการผ้าห่มเราเราแค่ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็นอนหลับสบายได้เลย แล้วก็เขาก็มีหลายราคานะคะ นี่ นี่ก็แบบต่ำสุดก็คือสิบองศาก็ยังได้นะ รุ่นนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวนี่ก็คือมันก็จะแห้งง่ายนะคะ เวลาที่เราใช้ ก็จะเหมาะกับการแคมปิ้งนะคะ เหมาะกับการกางเต็นท์ไปเที่ยว หรือว่าไปทะเล เพราะว่าเช็ดเช็ดเช็ดแป๊บเดียวนางก็แห้งแล้วนะคะ ก็มีหลายสีสันให้เลือก นี่ นี่นะคะ ขนาดเก็บก็กระทัดรัดไม่เปลืองพื้นที่ในกระเป๋าเลย
Like like this? Wait, I like uh super summer. และและแล้วในที่สุดเราก็กลับถึงบ้านนะคะ ดูแบบ ดูหน้านี่มันพลึบเลยนะคะ เราเดินดีแคทลอนทั้งหมด สาม ชั่วโมงทุกคน เราเดินดีแคทลอนทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะคะ คือความตั้งใจตอนแรกว่าจะตัวเองนะ จะไม่ซื้ออะไรเลย แต่ปรากฏว่ายอดจ่ายวันนี้คือ สามพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ ได้ของทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น สามพันสองร้อยแปดสิบ ได้ของทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น จะคุ้มหรือไม่เราไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยว่าชิ้นแรกคืออะไร ชิ้นแรกนะคะ อันนี้คือที่ซื้อเพราะว่าเราชอบไปกางเต็นท์กันมาก การกางเต็นท์ของเรานะคะ คือเราจะมีแค่เต็นท์ มีแค่เสื่อ มีถุงนอนนะคะ แล้วเราไม่มีเก้าอี้เลย เราไม่เคยมีเก้าอี้ใดๆเลยในการไปกางเต็นท์ มีแต่แบบถ้าตรงนั้นมันมีที่ให้เช่า แล้วก็ค่อยเช่าเตียงเช่าเก้าอี้นะคะ แต่วันนี้เรามีเก้าอี้ของเราค่ะ ซึ่งวันนี้คนไปซื้อเก้าอี้สำหรับแคมปิ้งเยอะมากทุกคน ไปซื้อเก้าอี้กันเยอะมากค่ะนี้นะคะ ราคาเก้าอี้นี้สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท แล้วเขาก็การันตีได้ว่าทนมาก สิบ ปี เขาการันตี สิบ ปีว่าแบบไม่พังแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวจะแกะให้ดู อันนี้คือเป็นสายเราสามารถสะพายได้นะทุกคนแบบคือเดินไปคือแบบสามารถสะพายได้เหมือนเป้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยนะ เราพอเราพับเก็บใช่ไหม มันก็จะมีสายตรงนี้เพื่อจะเก็บ เก็บรัดตรงเนี้ยเป็นการเก็บเก้าอี้ไว้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม คือแบบเขาออก เขาออกแบบมา กับการใช้งานได้สะดวกมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมากางให้ดูกันนะ นี่นะคะ พอกางออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ พอเรานั่งเราก็แบบเฮ้ยรู้สึกแบบสบายแบบ ขาตีน้ำริมลำทางมโน <laughs> มโนเก่งเนี่ยค่ะแบบก็คือมันแบบ คือมันดีกว่าความรู้สึกที่แบบ ไปกางเต็นท์แล้วนั่งกับพื้นนั่งกับเสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเออ ก็สบายดีนะคะ เออชอบชอบต่อมานะคะ คืออันนี้เป็นกางเกง บอกเลยว่ามันเป็นกางเกงเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมาก อันนี้เป็นกางเกงผู้ชายนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายมากเพราะว่า ผ้าเขาอะผ้าเขาบางบางแบบไม่ได้เห็นนะ คือผ้า คือผ้าบางแต่ผ้าบางไม่ใช่ว่าเห็นเนื้อหนังมังสาข้างในนะ คือเนื้อผ้าจากการสัมผัสมันรู้สึกบาง เนื้อผ้ามันบางนะคะ เนื้อผ้าไม่ซับน้ำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปเดินป่าลุยๆหน่อยใช่ไหม เจอน้ำเจอฝนเหยียบน้ำตกอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะแห้งเร็วนะคะ ผ้าแบบนี้ อันนี้ราคา แปดร้อย บาทนะคะ และส่วนนี้ก็เป็นกางเกงของเรานะคะ <laughs> ซึ่งก็ไม่คิดว่า ก็ไม่คิดว่ากางเกง ตัวเองจะใส่กางเกงแบบเนี้ย คือเห็นปะ คือแบบกางเกงป้ามาก ไม่คิดว่าตัวเองจะใส่กางเกงแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอไปลองในห้อง fitting room ทุกคน คือใส่ออกมาแล้ว เฮ้ย ฉันต้องซื้ออ่ะ คือแบบฉันต้องซื้ออ่ะ เพราะว่า ออยอ่ะ เวลาออยไปเดินป่าออยจะใส่แบบพวกแบบเป็นผ้าเหมือนเป็นผ้า กางเกงที่ออกกำลังกาย เป็นกางเกงโยคะอย่างเงี้ย เพราะว่าชอบใส่เพราะว่าผ้ามันบางเบาใช่ไหม แต่พอตัวนี้ขึ้นมาแบบใส่แล้วเฮ้ยผ้ามันบางเบาแล้วมัน แล้วมันไม่ไม่อมน้ำแล้วมันไม่อมน้ำแล้ว พอเราเดินป่ามันจะสะดวกสบายกับเรามากยิ่งขึ้น พอเหงื่อเราออกมันก็แห้งเร็วใช่ไหม มันจะไม่ทำให้เราคันนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเสื้อค่ะ เป็นเสื้อของออยเองนะคะ เสื้อตัวนี้นะเซลล์อีกแล้วค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย บาท เป็นผ้าที่เหมาะกับการใส่ออกกำลังกาย วิ่งวิ่งจ็อกกิ้ง เดินออกกำลังกาย หรือว่า หรือว่าจะใส่ในวันที่ร้อนๆก็ได้นะคะ เพราะว่าผ้าเขาโปร่ง แล้วก็เป็นผ้าที่นุ่มไม่ซับน้ำนะคะ ออยซื้อตัวนี้มาเพราะว่านั่นแหละวันไหนที่เราไปเดินป่าเราก็จะใส่เสื้อผ้าประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ร่างกายเรามันยืดหยุ่นแล้วก็สบายตัวให้มากที่สุด แล้วก็เราก็ซื้อตัวนี้มาสำหรับใส่วิ่งด้วยนะทุกคน เพราะว่า
คือถ้าเสื้อผ้าใส่สบายมันไม่รั้งตัวนะคะ ใส่แล้วไม่ร้อนอบอ้าวมันก็จะทำให้เราออกกำลังกายได้นานมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ อันนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นเสื้อบาททุกคน มันเป็นเสื้อบาทนะคะ คือมันเป็นเสื้อ oversize มันไม่ใช่ เสื้อไซส์เราเลย แต่ว่าเราแบบเฮ้ยแบบฉันอยากได้อะฉันอยากใส่เสื้อ oversize นะคะ อันนี้ก็คือเห็นมันเซลล์อีกแล้ว ตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบตอนแรก เดินผ่าน แต่ว่าอีกลายหนึ่งนะคะ มันแบบเดินผ่านอีกลายหนึ่งแล้วก็แบบโอ๊ยฉันไม่เอาแล้วฉันหมดแบบเหมือนแบบวันนี้ฉันได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วอย่างเงี้ย เดินผ่านแล้วพอไปเจอลายนี้จบเลยจ้ะ <laughs> มันมาตายที่ลายนะคะ เออ มันมาจบและตายที่ลายสรุปแล้วก็ซื้อมานะคะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เซลจ้ะ เป็นหมวกว่ายน้ำค่ะ อันนี้เป็นหมวกว่ายน้ำเวลาที่เราไปว่ายน้ำข้างนอกที่สระที่เวลาเราจ่ายตังค์ใช่ปะ เขาจะให้เราใส่หมวกนะทุกคน ถ้าไม่ใส่หมวกว่ายน้ำเขาไม่ให้เราลงสระนะคะ อืม นี่ อุ๊ย นี่มันโอเคนะ มันสวยอยู่นะสีฟ้า อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเซลล์อีกแล้วค่ะ เซลล์อีกแล้วค่ะในราคา ห้าสิบบาทจ้า ของชิ้นต่อไปนั้นก็คือผ้าเช็ดตัว เรามีปัญหากับเวลาที่เราไปเที่ยวไปกางเต็นท์ข้างนอกนะคะ คือแบบ ผ้าเช็ดตัวที่เรานำไปทุกคน มันผืนเล็กก็จริงแต่ว่าเวลาแห้งมันแห้งยากมาก มันแห้งยากมากนะคะ แล้วก็ทำให้กระเป๋าเรามีกลิ่นนะคะ แล้วบางบางทริปนะ เราไปแบบสมมติคืนแรกเรานอนตรงเนี้ย แล้วคืนที่สองเราต้องย้ายไปที่อื่นใช่ไหมเราต้องวงไปที่อื่น แล้วเราเก็บผ้าเช็ดตัวเปียกๆไว้ในกระเป๋า แล้วพอไปนอนคืนที่สองแล้วไปอาบน้ำโอ้โห ทั้งกลิ่นทั้งคือแบบ มันมันไม่ได้อะกลิ่นมันออกมาแล้วค่ะพอกลิ่นผ้าเช็ดตัวมีกลิ่นใช่ไหมพอเราเอามาเช็ดตัวมันก็เหมือนแบบมันมีกลิ่นติดตัวเหมือนเราไม่ได้อาบน้ำอะก็เลยพากันตัดสินใจซื้อผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวแบบนี้เป็นผ้าเช็ดตัวแห้งเร็วเป็นผ้าเป็นผ้านาโนนะคะให้ออกมาก็คือแบบไซส์ใหญ่มาก คือไซส์ใหญ่มาก แต่เมื่อกี้พับให้ดูก็คือแบบพับแล้วก็ไซส์เล็กมากเหมือนกัน พกพาสะดวกน้ำหนักเบานะคะ ไม่เปลืองพื้นที่เก็บในกระเป๋านะคะ อันนี้ผ้าเช็ดตัวนาโนนะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือสายแรงต้านค่ะ นี่คือสายแรงต้านนะคะ ซื้อในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นสายแรงต้านที่ออยจะใช้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อลดต้นขา สร้างก้นพีชนะคะ นี่ออยจะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวออยจะมาทำคลิปออกกำลังกายให้ดูโดยการใช้ สายต้านสายแรงต้านตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเร็วๆนี้กับคลิปค่ะ เป็นรองเท้าใส่วิ่งค่ะ รองเท้า รองเท้าใส่วิ่งอันนี้นะคะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ คือราคาเต็มคืออยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ทุกคน คือราคาเต็มอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย แต่ว่าคู่นี้ได้เซลล์มานะคะ ได้เซลล์มาเหลือคู่ละแปดร้อย คือแบบรองเท้า คือแบบรองเท้าใส่วิ่งอะทุกคนเซลล์มาเหลือคู่ละแปดร้อยนะคะ พอแบบ คือตอน คือตอนนี้มันยังดูธรรมดาใช่ปะ คือตอนนี้มันยังดูธรรมดา แต่ แต่ว่าเวลาใส่นี่คือแบบดูเท่ ดูเหมือนเป็นโมเดลมากทุกคน วิ่งของเราค่ะ อันนี้ก็คือ <laughs> ไม่อยากจะพูดว่าฉันได้มาในราคาเซลล์นะคะ ฉันได้มาในราคาเซลล์อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือได้มาในราคาเซลล์ คู่ละ สามร้อยห้าสิบ ทุกคน คู่นี้เห็นไหม คู่สวยๆงามๆ คู่นี้นะคะ ไม่ใหม่เลย สามร้อยห้าสิบ นะคะ สามร้อยห้าสิบ เราต้องรีบไปดีแคทลอนนะคะ รองเท้าอันนี้นะคะ เหมาะสำหรับการเดิน ขึ้นเขานะคะ แล้วพื้นตรงนี้ของเขานะคะ พื้นตรงนี้ของเขานะ เขากันน้ำได้ด้วยนะทุกคน พื้นมหาตรงนี้นะ เนี่ยขอบรองเท้าตรงนี้นะคะ มันสามารถกันน้ำได้นะคะ สามารถเดินตรงที่พื้นมันสไลด์สไลด์ได้ด้วยนะคะ คู่นี้เราได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบ นะ สิ่งสุดท้ายแล้วคือแบบชอบชอบมาก นั่นก็คือรองเท้าสีขาวนะคะ รองเท้าสีขาวนะคะ คือแบบปกติก็เป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้ว นี่รองเท้าสีขาวนะคะ เป็นรองเท้าลำลองค่ะ แล้ว ได้ราคาเซลล์มาอีกแล้ว ให้ทายว่าคู่นี้เท่าไหร่ทุกคน คือแบบงานดีมาก ทรงสวยมาก เท่ๆคูลๆนะคะ ใส่กับกางเกงยีนหรือใส่กางเกงยีนขาสั้นนะคะ ให้ทายว่าเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 รองเท้าคู่นี้นะคะ ออยซื้อมาในราคา สองร้อย บาททุกคน มันลดเหลือ สองร้อย บาทนะคะ คือแบบราคาคือได้ราคาดีมาก ถามว่าทำไมช่วงนี้ดีแคทลอนถึง ลดราคาสินค้าเยอะมาก อันที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลังล็อกดาวน์นะคะ อยากจะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เขาก็เลยเซลล์ อันที่สอง คือถ้าใครไปนะคะ มีไซส์ของตัวเองนั่นคือได้เลย นั่นหมายถึงว่า ของที่เขาเอามาเซลล์อะ คือไซส์มันเหลือน้อยแล้วนะคะ ใครไปก่อนก็คือได้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองใส่รองเท้ากันให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ